อ่า อ่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นสิบเอ็ด แล้วนี่เอานิ้วกันเรียงกันสี่คนนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเลย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอาใบเลขเหรอ
ไม่หวยหรือเปล่าก็ไม่ใช่
ค่ะเอาใหม่ตึง
อ่ะ อ่ะวันอ่ะวันเดียวทู
ใช่ หนึ่งสองสาม
สองสาม สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่สายการบิน
แอร์หาทำ
เที่ยวบินที่
ต่ออีกงอไหมเอก
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
และใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
ดิฉันดัน
ยินดีให้ความบันเทิงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ
เย้
วันแห่งการ comeback ไหมรู้สึกว่าวันนี้ comeback หลายวงมากแล้วเราก็จะ react วงอะไรก่อนดี
ใช่เลือกไม่ถูกเลย
แต่ว่าตามตารางเวลาเขาได้เลือกเราไปแล้วเพราะว่าอะไรวะเพราะว่า เอ็ม วี Astro ปล่อยก่อน
ถูกปล่อยตั้งแต่ตอนสิบโมงนะคะดิฉันยังไม่ตื่นเลยค่ะ
นี่ก็แบบกะว่าเออเดี๋ยววันนี้จะทำ react หลาย เอ็ม วี แล้วก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวมันจะมาหาตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะสรุปสิบโมง <laughs> Astro ออกก่อนแล้วแล้วนี่ก็แบบเฮ้ย
เอ๊ะ
<laughs> เห็นปุ๊บรีบไลน์ไปบอกรันแต่รันไม่ตื่นนะคะแต่ก็เป็นการไม่เอ้ยเราจะไปเลยไม่ได้เราควรจะพูดถึงตัวศิลปินก่อนเนาะ
ใช่
Astro ก็เป็นหกหนุ่มที่เดบิวต์ภายใต้ค่าย Fantagio เนาะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นี่ก็คือตามดูตั้งแต่ตอนช่วงเดบิวต์เลยนะ
อย่างที่บอกไง สองพันสิบหก เป็นช่วงที่เจตามแทบทุกวงที่จะเดบิวต์ในช่วงนั้นเลย
โอ้ เป็นช่วงที่ ใช่คือเนี้ยตามแทบทุกวงที่จะเดบิวต์แล้วก็ Astro ก็เป็นหนึ่งในวงที่สนใจมากๆนะตอนนั้นแล้วนี่คือชอบเพลงแบบว่าสไตล์ของ Astro ด้วยเลยตามดูวาไรตี้ดูอะไรมาเพราะฉะนั้นนี่ก็จะ familiar กับตัวสมาชิกทั้งหกคนอะไรเงี้ยเชื่อว่าทุกคนน่ะต้องรู้จักชาวนูต่อให้แบบยูไม่ได้เป็นสายตามนักร้องไอดอลส่วนใหญ่อาจจะรู้จักจากการเล่นละครแต่ก็ไม่ได้มีแค่ชาวนูนะคะมุนบินเองก็เป็นดงบันชิกิจูเนียร์
ใช่ ใช่
นึกถึงตอนนั้นน่ะที่ดูเพลงบอลลูนน่ะแล้วก็ตอนที่น้องไปออก Star King อย่างเงี้ย
ยังเด็กน้อยน่าร
โอ้เด็กน้อัย
กแล้วก็น้องซานฮาน่าจะรู้จักกันจากศูนย์ศูนย์ไลน์ที่เขารวมตัวกันร้องเพลง Red Velvet ใช่ไหม
อืมแล้วก็มี
อ่า
เอ็มเจ
เจ
เอ็ม เจ เคยแบบว่าเล่นละครเวทีที่เพิ่งผ่านมาเมื่อแบบปีที่แล้วเนาะคือเจมี่สุดมากนะเออสุดยอดมากจริงๆอ่ะเสียดายเสียดายมากๆที่แบบมันมีโควิดอ่ะคืออยากบินไปดูมา
ยอด ใช
กแต่แบบไปไม่ได้อ่ะเออ
่ แล้วก็ล็อกกี้เหมือนจะได้ยินว่าน้องแบบเต้นเก่งมากๆเลย
ล็อกกี้เต้นมาตั้งแต่เด็กเก่งมากแล้วก็น้องอ่ะเคยแข่ง Hit the Stage แบบเอาจริงๆนี่ stage ที่ชอบมากๆคือตอนที่น้องแต่งเป็น The Mask เรานี่คือชอบตรงที่ว่าน้องมีสไตล์ของน้องอ่ะที่แบบชัดเจนอ่ะ
อืม ชัดเจน
เวลาที่น้องแบบว่า
perform ออกมา
perform ออกมาผ่านการเต้นแล้วเรารู้ว่านี่คือสไตล์ของน้องแล้วก็น่าจะขึ้นชื่ออยู่กับการ full turn จ้ะหมุนเก่งมาก
จะบอกว่าเคยมีโอกาสได้เจอ Astro ตัวจริงอยู่ชอบพี่จินจินกับน้องซันฮามาก พี่จริงๆคือเป็นสเปคแบบไทยที่เราชอบอะเวลายิ้มแล้วแบบอืม
ส่วนตัวบอกเลยว่าเราปักเมนไว้ที่มุนบิน น้องแบบเต้นเก่งแล้วน้องน่ารักก็คือ ทุกคนเข้าใจความหมาแมวปะคือแบบเวลาแบบถ้าน้องทำหน้านิ่งๆอ่ะน้องจะดูมีความแมวหน้าแบบว่าชิคๆหน่อยใช่ปะแต่พอน้องยิ้มปุ๊บแบบ
ใช่ใช่น่ารักมาก น้องเมียว ลูกหมา
ลูกหมาน่ารักมาก
น่ารัก
แต่ก็นั่นแหละ คือก่อนที่จะเสียเวลาไปมากกว่านี้เพราะถ้าพูดถึงก็จะไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็ตอนนี้ไปดู เอ็ม วี กันค่ะ เพลง
วัน
One เกี่ยวกับอะไรนะ โห
โห
โอ้โห
แรง โอ้ย
อะไรอย่างหนู
จริงยิ่งโตยิ่งหล่อ
ไม่หล่อทุกคนเลยอ่ะงงมาก
จริง
อื้อหือ
ชองอูแรงมาก
เอ้ยฉันชอบเจลุงนี้จังเลยอ่ะ
โอ้ยเอ็มเจลุคนี้ดีมาก
ชอบมาก
อืม โอ้รู้สึกตาพร่า น้องซานาโอ้
อ๋อ
อ่า โอ้ โลดูเดือดมาก เฮ้ยพี่ติน หืม
โอ้ย
เสื้อ
ใช่อ๋อตายแล้วตายแล้วตายตาย
เสื้อ อืม โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยแต่เอ็มเจลุคนี้เท่จริง
ใช่
Come as เฮ้ยแต่ท่อนนี้ติดหูนะ
ใช่
Come as หืม
เอาละมุนเฉยเลยเมื่อกี้ดุดันอยู่
จริง เฮ้ย
โอ้โห โอ้โหเสื้อแต่ละคน
อืม
โอ้นิน
แต่ชอบมุมกล้องเมื่อกี้จังที่แบบจับกล้อง
โอ้
หืม
โห อืม
โห
ในความคิดเห็นส่วนตัวนะ มีความรู้สึกว่าเพลงของ ASTRO อะ beat หรือดนตรีอะจะออกแนวแบบว่ามีความดุดันหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยเนื้อเสียงด้วยแบบว่า physical ภาพที่ออกมา somehow อะมันดูมีความ elegant แบบเบาๆอะผสมเข้าไปด้วยอะนี่คิดว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวนะ
ลงตัว
คือปกตินี่ก็ไม่ได้เป็นคนสายที่ชอบฟังเพลงแบบว่าดุดันหรืออะไรเงี้ย
ดุดัน
แต่พอแบบเหมือน ASTRO มาทำอะมันจะมีความผสมแบบ
มันละมุนอยู่อ่ะมันมีความละมุนอยู
เออมีความละมุนน่ะ
่
แล้วคือหน้าแบบทุกคนอ่ะคือลุคที่ comeback รอบนี้คือหล่อแบบหล่อมาก มองไปทางไหนก็เฮ้ยหล่อเฮ้ยหล่อ
แต่ชอบเอ็มเจลุคนี้มากเลยนะแบบอุ้ยดีมาก
หล่อไปหมดเออจริง หล่อมาก เอ็ม เจ ลุคนี้แบบ โอ้โห
แล้วก็ชอบ part ที่ล็อกกี้ออกมาเต้นอะดึงดูดสายตาเราดีมากเลยอะ
อุ้ย ตอน Dance Break ใช่ไหมเนี่ยชอบท่อนแรปของล็อกกี้แล้วต่อด้วยจินจินอะ
จริงๆดีตรงนั้นดีมาก
มันมีความ contrast กันอะไม่แน่ใจเพราะว่าอาจจะแบบช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ฟังเพลง ASTRO แต่ว่าช่วงแรกๆด้วยความที่เราฟังเพลงสดใสซะส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินล็อกกี้แรปโทนนี้เลย ตอนที่แบบขึ้นมาท่อนแรปเราแบบฟังก็มาหุ้ยมันดีอะมันเหมือนเราได้ฟังน้องแรปในอีกแบบในอีก
อีกมุมนึง
มุมหนึ่งในโทนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องทำได้ดีทำได้ดีมาก แล้วพอมันมาต่อด้วยแรปของจินจินอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น spice ที่แบบเหมือนอาหารนะคือเป็นรสชาติที่อร่อยขึ้นอ่ะ
อาหารอีกแล้วอาหารอีกแล้ว
อ่า <laughs> คือแบบมันดีมากอ่ะ แล้วคือเราอีกสี่คนก็ทำ part ร้องแบบ
ทำได้ดี
ได้ทำได้ดีทำได้ดีมาก โอ้ย
มันจะซันหายิ่งโตขึ้นยิ่งแบบโอ้ยใจมัมมี
น้องสาวน้องหล่อโอ้ยแล้วมุนบินอ่ะ มาแบบผมออกแบบเหมือนยาวลงมาหน่อยใช่ไหม
มีคนเสียการค่ะมีเสียการค่ะ
แม่เจ้า ฉันแต่ฉันโพแม่นะนึกออกป้าแต่ลูกหล่อมากคือเข้าใจ feel ไหมคะว่าลูกชายหล่อมาก
เข้าใจลูกชายหล่อเข้าใจนี่ไงน้องซันฮาลูกชายหล่อมากยิ่งโตยิ่งหล่อ
คือแบ โอ้ยส่วนนูนนี่ไม่ต้องพูดถึง
พระเจ้าปั้นมาอย่างดีคนนี้
โอ้โหพระเจ้าสรรสร้างมากเลยผู้ชายอะไรโคตรหล่อเลยใช้คำไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอ่ะเสียดายอย่างหนึ่งมัน เอ็ม วี อยู่ในกล่อง
ใช่ เอ็ม วี ในกล่องด้วยแล้วนี่ อันนี้รู้สึกส่วนตัวว่า Dance Break มันยังไม่ถึงใจอ่ะ มันน้อยไป
มัน มันไม่ใช่อะไรนี่ว่ามุมกล้องเหมือนเป็นการเล่นทิศมุมกล้องถามว่าโอเคในมองในแง่ของมุมกล้องที่ใช้มันสวยแต่ถ้าไปมองในแง่ที่อยากจะดู perf การเต้นมันแบบฟึดไปฟึดมาแล้วเราไม่ได้เห็นว่าการเต้นมันเป็นยังไงพอเหมือนน้องจะเริ่มเต้นเริ่มโชว์
ใช่
skill ปุ๊บมันก็มีการกระตุกเปลี่ยนมุมกล้องฟึบไปฟึบมาทำให้เราเห็นท่าเต้นไม่ชัดคือแต่ก็
เป็นมุมกล้องเล่นอ๋อ เสียดาย ต้องรอดูไลฟ์
มันก็เป็นลูกเล่นของ เอ็ม วี แหละทำให้เรารู้สึก่ว่าเฮ้ยฉันต้องหาไลฟ์ดูเพิ่มเติมไงเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะไปหาไลฟ์ดูกันต่อนะคะ
เอ็ม วี ใช ใช่ค่ะ ใดๆก็ฝาก ASTRO ไว้ด้วยนะคะ กับ เอ็ม วี ใหม่เพลง One อย่าลืมไป
เฮ้ยวันวันวัน
อ่าอ่า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นสิบเอ็ดและนี่เอานิ้วกันเรียงกันสี่คนนะหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเลย
หนึ่ง เอาไม่เลขเหรอ
ไม่หวยหรือเปล่าก็ไม่ใช่
มาเอาใหม่
อ่ะ
ชึ้งเพลงวันนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปปั่นวิวกันนะ
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
Astro Astro
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับชม
Astro
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้
ในนามของสายการบิน
แอร์หาท
ขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไปไม่สิในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้
ำฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะบินเยอะก็จะอย่างเงี้ยอองๆบ้างเป็นธรรมดา
สวัสดีค่ะ <laughs> ไปค่ะ
ว้าว